พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการส่งมอบรถที่แม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางเข้าบ้านลูกค้าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะคะ มาส่งน้องคันนี้เลยค่ะ Honda City มาถึงก็เตรียมสัญญาซื้อขายเลยค่ะ อยากจะบอกว่าบรรยากาศที่บ้านลูกค้าดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ลูกค้าก็แต่งตัวสวยรอรับรถเลยค่ะ ครอบครัวที่บ้านนี้เป็นครอบครัวใหญ่เลยค่ะ มีหลายคนเลย อันนี้ก็เป็นคุณพ่อของลูกค้านะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนี้นั่นเองค่ะ ชื่อลูกค้าน่ารักมากๆเลยค่ะ ชื่อคุณไหมลี่นั่นเอง หน้าตาทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกันมากๆเลยค่ะ ปลาบปลื้มรถคันนี้มากๆเลยค่ะ น้ำเปล่าดีใจมากๆเลย นี่เลยค่ะ เจ้าของรถน่ารักไหมคะ มาพร้อมกับน้องตังตัง คุณไหมลี่บอกว่าซื้อรถให้น้องตังตังเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำเปล่าจะพาเพื่อนๆไปชมค่ะว่าคุณไหมลี่ทำธุรกิจอะไรค่ะ ถึงได้มาออกรถกับที่นี่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเก็บภาพบรรยากาศแห่งความสุขกันอยู่ค่ะ ยินดีกับคุณไหมลี่ด้วยนะคะ ไปชมธุรกิจคุณไหมลี่กัน
คือเสื้อผ้าของเราเนี่ยจะเป็นเสื้อ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นเสื้อซาฟารีผู้ชายค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นผ้าเจสซี่ แล้วก็ลายปักตรงนี้จะเป็นลายปักมงนะคะ สินค้าในร้านของเราเราเน้นที่จะใช้เป็นผ้าปักมง ผ้าปักมือ ผ้าปักลายอาข่าประมาณนี้ จะเป็นผ้ากันชงผสมฝ้ายละปัก 3D สวยมาก ออกแบบเองตัดเอง
ออกแบบเองด้วย
เย็บเอง ขายเอง <laughs> จะขายผ่านทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็มี TikTok Shop ค่ะ คนที่เขารู้คุณค่าของมันเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันมีคุณค่าจริงๆตัวนี้สำหรับผู้หญิงน่ารักน่ารักนะคะ <laughs> ตัวนี้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นผ้าปักมงนะคะ ปักตรงนี้ก็เป็นมือ ดอกตรงนี้ก็เป็นงาน handmade นะคะ เป็นปักโครเชต์อันนี้จะเป็นผ้าไทยค่ะ ก็จะสำหรับข้าราชการเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยข้าราชการจะชอบ ได้ว้าว หล่อเลยร้านก็จะทำเป็นสี basic เพื่อให้อันเนี้ยจริงๆอ่ะพูดถึงก็จะเป็นลุคแบบว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาชอบกัน
เชื่อว่า
เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าทำเอง
ทำเอง
มีค่ะ มีราคาส่ง
ราคาส่งด้วย
10 ตัวขึ้นไปผ้าเยื่อไผ่ใช่
น่าเยื่อไผ่
ก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นลายที่เป็นลายผ้าอันนี้จะเป็นเขาจะเรียกว่าผ้าปักโบราณ
อุ๊ยอันนี้สวยมาก
ใช่ คนพื้นเมืองเขาจะชอบค่ะ
จะบอกว่าเป็นผ้าที่ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คือผ้าหนาเนื้อผ้าดีมากถ้าใครที่ ใช้ผ้าแบบนี้อยู่แล้ว ก็จะรู้ว่าเนี่ยผ้าดีมากๆเลยเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะคะ
ผ้าเยื่อไผ่ค่ะ
อ๋อผ้าเยื่อไผ่
ผ้าเยื่อไผ่ค่ะ
ทุกตัวเนี่ยอัดกาวให้หมดเลย
อัดกาวให้หมด ถ้าตอนที่ตัดก็จะให้น้องสะใภ้เขาไปช่วยค่ะ แต่ว่าใช้มือตัด แล้วก็เราก็จะเอามา ผลิต ให้เจ้า ไม่เหมือนในรูปไม่เหมือนใช่ถุงเขาก็จะบอกว่าดีจังเลยเรา present สินค้าของเราผ่านตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ น้องฝ้ายเนี่ยมันจึงเย็บชุดมาคือเจ้ามันใส่อีเนาะ เพราะเจ้ามันใส่สวยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นรางวัลชนะเลิศตอน Amazing แม่วางที่ผ่านมาค่ะ ไปเต้นส้มตำลีลา
อ๋อเหรอ
อันนี้เต้นส้มตำลีลามาค่ะ
ที่ส่งของวันไหนบ้างคะ
ส่งทุกวันค่ะถ้ามีออเดอร์ทุกวันเราก็จะส่งทุกวันเลย
ส่งทุกวัน ฝากร้านหน่อยค่ะว่าติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะ ทางร้านนะคะก็จะมีเพจเป็นชื่อเชอเสื้อผ้าและสินค้าลายปักชาวเขานะคะ ลองไป search กันดูแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะ
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ค่ะ นี่เพื่อนๆเขามีกระเป๋าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าสานอุ้ยน่ารักมาก
กระเป๋าสานแล้วก็
โหอันนี้น่ารักมากเลย
สะพายสวยแล้วก็
ได้ไหม
ได้
แม่ค้าบอกได้ทุกใบเลยนะคะ <laughs> ไม่มีใบไหนไม่สวย
สวยทุกใบ
อ่ะเดี๋ยวดูว่าใบไหนจะเข้ากับเราที่สุดแล้วก็จะเอาใบนั้นเลย
นี่ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเหมาะกับการออกงาน ทางการหน่อยๆเขาเรียกกระเป๋าถักเชือก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าปักมุ้งโบราณ ใช่แล้วก็
ปักมุ้งโบราณ
ใช่ อันนี้คือปักมือเลยนะคะ
โอเคงั้นเอา
นี่กับสีผมใดๆสวยมากเลยค่ะ
โอเคงั้นเอาใบนี้
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้เพื่อนๆท่านไหนที่ซื้อรถกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ขายออนไลน์หรือว่ามีธุรกิจนะคะน้ำเปล่าจะไปรีวิวให้ฟรีเลยค่ะ
ขากลับก็ได้แวะทานข้าวที่เขื่อนห้วยมะนาว คุณไหมลี่แนะนำมาอาหารอร่อยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ